น้ำหมักก็เน่าไว้ก่อน เดี๋ยวก็มาซ้ำ ไปอย่ามันข้นนะ มันข้น มันต้องดีแต่เขามีฮ้องหำยัง ฮ้องแป๊บๆ อะ แป๊บๆ แบนๆ ละ แต่อี้มันเบาอยู่ ฮ้องแป๊บๆ มัน แป๊บๆ ยังไม่ฮ้องรถน้อยเฮาอะ จะเอาละ เป็นเหล็กรูปเทือกเขาออกเลย เขามีอะ ตึกสูงแคบผ่านก่อมันมาเคาะแคบมันได้อะ หญ้ามันเน่า คือเหนียวรถน้อยซ้ำ